สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะจำได้ไหมคะคราวก่อนทำความรู้จักกับ n8n กันไปคร่าวๆแล้ว วันนี้แหละค่ะเราจะมาลงลึกกันจริง ๆ ว่าเจ้า n8n ทำไมมันถึงน่าสนใจ โดยเฉพาะกับธุรกิจ SME หรือคนทำงานยุคนี้ที่อยากจะทำงานให้ฉลาดขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ
ครับในยุคที่อะไรๆก็เร็วไปหมดเนี่ย การเอาเครื่องมืออัตโนมัติ หรือ Automation หรือแม้จะ AI เข้ามาช่วย มันสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะช่วยลดงานซ้ำๆที่เราทำกันอยู่ทุกวัน เพื่อให้เราไปโฟกัสงานอื่นที่มันสำคัญกว่าได้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ n8n แบบว่าเป็น AI agent ด้าน Automation ที่น่าสนใจมาก มันทำให้เรื่องยากๆของการสร้างระบบอัตโนมัติเนี่ยดูง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ง่ายขึ้น
ค่ะ เหมาะมาก ๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น หรือธุรกิจ SME ที่กำลังมองหาเครื่องมือที่ไม่ซับซ้อนแต่ว่าทรงพลังนะคะ
คำว่า AI agent นี่น่าสนใจนะครับ พอจะขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มีความสามารถทำตามชุดคำสั่งที่เราออกแบบไว้ หรือที่เรียกว่า workflow นะคะทำได้แบบเป๊ะ ๆ แล้วก็อัตโนมัติเลย หัวใจหลัก ๆ เลยคือการเชื่อมเครื่องมือต่าง ๆ ให้ทำงานด้วยกัน
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ นะคะ มันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 ส่วน คืออย่างแรกเลย workflow
Workflow
ค่ะ มันเหมือนแผนผังกระบวนการทำงานทั้งหมดที่เราอยากให้มันทำอัตโนมัติ
อ๋อ เหมือนเราวาดแผนภาพไว้ก่อนเลยว่าอยากให้ทำอะไรบ้าง 1 2 3 4
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ส่วนที่ 2 คือ nodes
Nodes
ค่ะ nodes นี่เปรียบเหมือนตัวคำสั่งหรือว่าเป็นขั้นตอนย่อยๆ ในแผนภาพนั้น เช่นดึงข้อมูลจากอีเมลนะ บันทึกข้อมูลลง spreadsheet หรือว่าส่งข้อความแจ้งเตือนอะไรแบบนี้ค่ะ nodes พวกนี้แหละที่เป็นตัวทำงานจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือ workflow เป็นภาพรวม nodes เป็นจุด ๆ ที่ทำงานในภาพนั้น
ๆ ถูกต้องค่ะ
แล้วอะไรเป็นตัวสั่งให้มันเริ่มทำงานล่ะครับ ต้องมีคนไปกดปุ่มหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องกดเอง คือส่วนที่ 3 คือ trigger หรือตัวกระตุ้น
Trigger
ค่ะ เหมือนเป็นสวิตช์เปิดการทำงาน อาจจะแบบว่าพอมีอีเมลใหม่เข้ามาปุ๊บ หรือมีคนกรอกฟอร์มบนเว็บ หรือแม้กระทั่งถึงเวลาที่เราตั้งไว้ เช่น ทุกๆ 5 โมงเย็นให้มันทำงาน trigger พวกนี้แหละค่ะ ที่จะไปสั่งให้ Workflow เริ่มทำงานตามแผนที่เราวางไว้
อ๋อ ครับครับ พอมี workflow nodes แล้วก็ trigger 3 อย่างนี้เราก็สร้างงานอัตโนมัติได้หลากหลายเลยสิครับ
มีหลายตัวอย่างเลยค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเชื่อม Gmail กับ Google Sheets
อ่าฮะ
เพื่อบันทึกข้อมูลลูกค้าใหม่จากแบบฟอร์มลงชีตโดยอัตโนมัติเลย มันไม่ใช่แค่ช่วยประหยัดเวลาคีย์ข้อมูลนะ แต่มันสร้างฐานข้อมูลลูกค้าที่แบบอัปเดตเรียลไทม์เลย
โอ้โห จริงด้วยครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับ SME ที่ต้องการความเร็วความคล่องตัว
ใช่ค่ะ มีข้อมูลลูกค้าปุ๊บพร้อมใช้ปั๊บเลย
ครับ แล้วมีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับที่น่าสนใจ
ก็คือการตั้งเวลาโพสต์เนื้อหาไป Facebook Page ล่วงหน้าค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ดูเบสิกแต่
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเบสิกแต่อย่าดูถูกนะคะ คู่มือเขาอธิบายว่ามันช่วย SME วางแผนการตลาดได้สม่ำเสมอขึ้นเยอะเลย มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ต้องมานั่งเฝ้าโพสต์เองทุกครั้ง เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นได้
ครับครับ ลดงานซ้ำซาก แล้วเอาเวลาไปโฟกัสงานที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ นี่คือประโยชน์ที่จับต้องได้เลยนะ ของ Automation แล้วถ้า ถ้าสนใจอยากเริ่มใช้เองบ้างล่ะครับ ยากไหม ดูเหมือนต้องมีความรู้เทคนิคเยอะหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วเขาออกแบบมาให้เริ่มได้ไม่ยากเลย ให้เริ่มจาก Workflow ง่าย ๆ ก่อน
ง่ายๆก่อน
ใช่ค่ะ ลองทำตามตัวอย่าง หรือลองใช้เทมเพลตสำเร็จรูปที่มีให้ในระบบเขาดูก่อนก็ได้มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่คือ อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูกค่ะ
อ๋อครับ
คือการเรียนรู้เครื่องมือแบบนี้ มันต้องลงมือทำจริง ลองไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง
การลองผิดลองถูกเป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้สินะครับ แล้วเหมือนจะมีชุมชนผู้ใช้งานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ดีมากเลย ให้ลองเข้าร่วมกลุ่มผู้ใช้งาน n8n ออนไลน์ดู เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมาก ๆ ค่ะ ไปหาไอเดียใหม่ ๆ ถามคำถาม หรือดูว่าคนอื่นเขาเอาไปปรับใช้ยังไงบ้าง ช่วยให้เราเรียนรู้เร็วขึ้นเยอะเลย
ครับ สรุปได้ว่า n8n เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยเปิดประตูให้ SME เข้าสู่โลกของ Automation ได้ง่ายขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ด้วยแนวคิดหลักๆ อย่าง Workflow Nodes Trigger ที่ฟังดูก็ไม่ได้ซับซ้อนเกินไปทำให้สร้างระบบอัตโนมัติมาช่วยลดงานเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ SME ดึงศักยภาพของ AI และ Automation มาใช้ประโยชน์ได้แบบเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทีมเทคนิคใหญ่โตอะไรเลย
ครับผม น่าสนใจมากครับ ทีนี้พอนึกถึงพวกงาน routine ที่มันทำซ้ำๆแล้ว ก็น่าคิดต่อนะครับว่ามันจะมีกระบวนการทำงานส่วนไหนอีกที่อาจจะเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเรา หรือเป็นส่วนที่สร้างความแตกต่างที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลย ว่าจะเอาเครื่องมือ Automation เข้ามาช่วยยกระดับ หรือว่าสร้างความได้เปรียบใหม่ๆ ได้อีกบ้าง
อืม นั่นสินะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้แต่ละธุรกิจลองกลับไปคิดต่อยอดดูนะครับ